มีโรคไตหัวใจโต
ครับ
ดีขึ้น ลูกสาวเขาบอกหน้าตาแม่ดูดีขึ้น ความดันก็ไม่มีปกติ
อ๋อ ตอนนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับเดี๋ยวอยากให้คุณแม่แนะนำชื่ออาชีพในตอนก่อนเกษียณแล้วก็อายุปัจจุบันด้วยครับ
อรพิน สิงหราชคำลน อาชีพรับราชการ
ครับ
พยาบาล
ครับผมแล้วอายุปัจจุบัน
อายุเจ็ดสิบสี่
ก็วันนี้มีโอกาสได้มานั่งกับคุณแม่แล้วก็สัมภาษณ์ผู้ใช้นะครับก็ทานตัวผลิตภัณฑ์ของ gelplus เป็นเจลนี้มาน่าจะเป็นปีกว่าแล้วแล้วมีโรคประจำประจำตัวที่กินยามีโรคไต
กินยา มีโรคไต
ไตระยะที่สี่เห็นว่ามีโรคหัวใจโตด้วย
หัวใจโต
มีเรื่องไทรอยด์เห็นว่าในอดีตเคยมีเป็นหัวใจโตจะเป็นน้ำท่วมปอดด้วย
อ่าอ่าจ้ะ
โอ้ครับผมแล้วก็มีเรื่องของกระดูกพรุน
อ่า
ก็คือที่ทำให้แบบคุณหมอบอกว่ากระดูกหักง่ายใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือหมายว่าคุณแม่ก็จะมีโรคไตโรคหัวใจแล้วก็เกี่ยวกับกระดูกแล้วก็ไทรอยด์หายแล้วนะครับ
ไทรอยด์หายแล้ว
นะครับแล้วพอ
อย่างอื่นไม่มี เบาหวานก็ไม่มี
เบาหวานไม่มีความดัน
ความดันก็ไม่มีปกติ
อ๋อ ฮันหน้าหน้าที่ไตเสื่อมน่าจะเป็นเกี่ยวกับหัว
อายุมาก
อายุมากแล้วก็อาจจะมีภาวะเรื่องกินยาหัวใจอะไรมานานใช่ไหมครับ
ตอนนี้งดไม่ได้กิน
ครับคือทุกอย่างหัวใจดีขึ้น
ดีขึ้น
นะครับ ก็เห็นว่าลูกสาวเป็นคนเอาตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาให้ทานนี่ตอนแรกเอามาให้ทานนี่คุณแม่ได้ทานตัว umi เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับแบบ
มันมันรู้สึกมันก็ดี กินง่าย
รสชาติ
แล้วรสชาติมันก็
อร่อย
เหมือนแบบน้ำผลไม้อะไรเงี้ย
อืมแล้วพอคุณแม่ทานแล้วรู้สึกอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงไปอะครับการ
ร่างกายมันก็ดูดีขึ้นนะนะ
ครับ
ลูกสาวเขาบอกหน้าตาแม่ดูดีขึ้นอะไรเงี้ย
อ่าดูสดชื่น
ดูสดชื่น ไม่เหมือนตอนนั้นแบบไม่ค่อยกระปี้กระเป๋าอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือคุณแม่ทานแล้วรู้สึกสดชื่น ลูกสาวชมว่าผิวดีขึ้น
ผิวดี
แล้วพอคุณแม่ทานตัวนี้แล้วค่าไตก็ทรงๆไม่ไม่ไม่แย่ลง
ทรงอยู่เงี้ย
และเห็นว่าค่าตับด้วยค่าตับก็ก็ปกติใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้คุณแม่ก็เหมือนว่าทานตัวนี้เพื่อดูแล
ปกติ
และลูกสาวซื้อมาทุกๆเดือนติดต่อกันเป็นปีๆแล้วแต่ว่าคุณคุณลูกนี่ก็ศึกษามาอย่างดีคุณแม่ก็ทดลองมาระยะเวลานานเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามารอดูผลกันจะทานต่อเนื่องแล้วก็ก็อยากให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะฮะ
อร่อยทานง่ายเหมาะกับผู้สูงวัย